10หายนะที่เข้ามาใน map Roblox อันดับที่หนึ่งได้แก่อะไรสักอย่างบิ๊กบิ๊กนี่เป็นค่ายที่ซื้อเกมเชื่ออะไรไปแล้ว เกมนั้นจะต้องวูบดับทันใดเมื่อก่อนเกมนี้คนเล่นเป็นล้านเหลือคนเล่นอยู่แสนเดียวเมื่อก่อนเกมนี้สายฟรีอยู่รอดเหรอสร้างโอกาสให้มันเสียตังค์กับเราให้ได้ นอกจากจะทำให้เกมที่กูรักแม่งพังแล้วยังทำให้แฟนคลับอย่างเราเนี่ยเกลียดเกมนั้นหนักกว่าเดิมด้วยและมีอีกอย่างหนึ่งฮะผมเคยไปได้ยินข่าวลือเรื่องหนึ่งมาเกี่ยวกับพี่บิ๊กเนี่ยพวกคุณรู้ไหมว่าทำไมเกม Dead Rails เนี่ยถึงไม่ถูกซื้อตัวไปเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยแม่งแบนพี่บิ๊กเลยกูไม่ขายเกมให้ไอ้บ้าเงินอย่างมึงหรอกไอ้บิ๊กนี่คือโคนันในวงการเกม Roblox พ่อไปไหนก็มีแต่เกมตาย นี่คือความจริงที่ชาววีแกนรับไม่ได้ไอ้พวกที่กินเนื้อน่ะมันสารเลวมันแย่งชีวิตคนอื่นมาใช่สัตว์มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารมันมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนเรานั่นแหละนี่พวกนายรู้ป่ะพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันน่ะไม่นะพวกเราก็ทำลายชีวิตเหมือนกันนี่นะพวกเราไม่ได้กำลังต่อต้านแต่พวกเรากำลังเข้าร่วมกับมันต่างหากนี่พวกนายจะฉันกันทำไมอะฮะจะทำอะไรฉันเนี่ยไม่ไม่ไม่อย่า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 หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบชายคนนั้นอีกเลย